โดนโอ้ย โดนแล้วโดนแล้ว โอ้ยหลุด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  <laughs> วิ่งลงน้ำไปเลย ดูก่อนเกือบมองไม่เห็น
กันเลย
สวัสดีครับทุกคนเช้านี้น้าทีก็พามาตกปลากันที่แสมดำนะครับผม เป็นบ่อเลี้ยงกุ้ง ซึ่งเขาได้วิทน้ำจับกุ้งไปแล้วครับ ทีนี้ก็จะเหลือเป็น ปลาช่อนนะครับ ที่ตกค้างในร่องครับผมก็มา ตีปลาช่อนกันครับผมด้วยเหยื่อเขียดสดนะครับ วันนี้ใช้เขียดสดเป็นหลักเลยครับ แล้วเราก็ทำการตีกันไปเรื่อยๆครับผมตีหลากๆหลากๆยังเช้าอยู่นะครับ ค่าบริการบ่อนี้ก็คันละหนึ่งร้อยปลาออกได้หมดเลยนะครับผม เอาไปดูกันครับว่าจะได้ปลาไหม ไม่ทันขาดคำเลยครับ มันก็ทำการกัดผมแล้วครับหนึ่งที เดี๋ยวเราจะรอส่งสายให้มันนะครับ ดูว่ามันจะลาก เข้าไปถึงไหนครับผม ลองโยกโยกสายดูครับ ให้มันขย้อนเหยื่อเข้าไปลึกๆหน่อยครับผมประมาณว่าเหยื่อเขียดกำลังจะหนีครับผม ลองโยกดูครับปลาก็เริ่มมีการขยับตัวครับผม วิ่งเข้าไปใต้ป่าผักบุ้งนะครับ ได้ระยะแล้วเราก็ทำการวัดเลยครับ เขียด ตัวไม่ใหญ่
ถ้าเขาคงนะใหญ่กว่าคนเนี่ย
ไม่ดิ้นเลยวะ อ้วนอยู่นะปลาอ้วนอยู่ รอซะถึงท้องเลย
นี่ไง
อืม ตึบเลย เม็ดขึ้น
โอ้ไฟ เนี่ยอย่างเงี้ยตัวใหญ่
มันนิ่งเลยเนี่ย
น่าจะอยู่ใช่ไหม
นิ่งอ่ะไม่อยู่
ใช่เหรอ
อืม คายวะหนัก
ไม่ใช่ย้อนเหรอมันย้อน
ๆอยู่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 วิ่งแล้ว
มันย้อน
วิ่งแล้ววิ่งแล้ว
เอาไม่วัดเลยเมื่อกี้
ปล่อยมันก่อน <laughs> ผมใช้คันอ่อนมากเลย
ไม่เพราะว่าจากที่มันขึ้นอย่างนี้มัน
อืม
อยู่
พอได้อยู่ ใช้คันอ้อนะผมปล่อยลึกๆเลย
ไซส์นี้โอเค
เออไซส์นี้พอได้อยู่ไอตัวนี้มั้งที่โดดไปแล้วเนาะรุ่นเนี้ยเนาะ
น่าจะเออตัวรุ่นนี้แหละที่มันโดดเลย
เกือบครึ่งโลอยู่
แต่สองสามรอบเลย
กัดเบามากอ่ะ
โอ้
เฮ้ย
ได้
อ้วนตุบเลยได้เดินได้
โอ้ไซส์นี้โอเคเลยเนี่ย
ปลาอ้วนดีนะนี่
เพราะไอ้ตัวมันกระโดดไม่แน่ใจเลย เท่ากันเลยอ่ะ
พอๆกันเนี่ย
ออกมาจากตรงนี้
ออกมาจากผักบุ้งนี่แหละมั้ง ตีเฉียดเฉียดผักบุ้งเลย เออกระตุก
โอ้โหนี่ขึ้นอีก ไปแล้ว
โอ้โหหลุดไปแล้ว
ตายด้วยกันเลย
ไม่อยู่ <laughs> กัดแรงเลยตัวนี้วิ่งปรืดเลย อ๋อวิ่งแล้วกัดตรงนี้เลย
หน้าเลยเหรอ
กัดต่อหน้าเลย
ไอตัวที่มันขึ้นนี่แหละ
วิ่งไปไกลๆเลยเอา สามกิโลแล้วเอา สามกิโลแล้ว
สองรอบสองแล้ว
ไม่ใหญ่เท่าไหร่ เขียด
เป็นแผนเป็นแผน
เปลี่ยนแผน แต่ปลาไซส์ดีอยู่ไซส์อ้วนๆ
จับสองครั้งไม่อยู่สักตัว
ดูในขนาดปล่อยตั้งนานนะติดมุมปากนิดเดียวเอง เนี่ยขึ้นอีกอะ ลุ้นของพี่ตะวันเนี่ย
คิดว่าใคร
<laughs> เอาอยู่อยู่
โอ้โห
เอาจนได้ <laughs> โชว์หน้ากล้องหน่อย
โอ้โห
<laughs> แหวกกิ่งไม้ดูก่อนเกือบมองไม่เห็น
เท่ากันครับผม เท่ากันเลยครับผม
<laughs> กัดแล้วกัดอีก
ไม่น่าหรอกไม่
เดี๋ยวย้ายฝั่งไปดูฝั่งนู้นก่อน ยังไม่มีใครกวนน่าจะ <laughs> น่าจะมีลุ้น
โอ้ตกลงกัดเลย ตก
จริง
โดนหัวมันพอดีละมั้ง
<laughs> เอาให้อยู่นะ อื้อหือ
ใส่ ตัวนี้ละมั้งกันเมื่อกี้เนี่ย โอ้ มาอะไรเขาหรอ
วันนี้นับแต้มแข่งไม่ได้นับน้ำหนักนะนับแต้ม <laughs> น้ำหนักไม่เน้นเน้นแต้ม มามุมนี้ครับลองดูครับเปลี่ยนเหยื่อ เปลี่ยนเป็นเหยื่อกระดีไก่ชนครับ สามจุดห้า กรัมกระดีจิ๋วนะครับลองตีดูครับผม โอ้ยหลุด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  <laughs> วิ่งลงน้ำไปเลยฮะ วัดขึ้นตรงนี้ กัดกระดี กระดีจิ๋ว ตะวันเนี่ยตัวใหญ่เนี่ย ขึ้นตรงหลัก โอ้ย ไม่ติดดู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  ไม่ติด โอ้โห โอ้เอาแล้วโอ้โหตัวแค่เนี้ยหลุดด้วย
ไม่รู้มันกัดของผมหรือเปล่า มันกัดสองสามรอบมันไม่โดน สักครั้งอ่ะ
โดนแล้วโดนแล้วตัวใหญ่ ใหญ่อยู่ครับใหญ่อยู่ครับ โอ้มันใหญ่มันใหญ่ มันใหญ่ มันใหญ่มันใหญ่ อืม แต่นี้ตัวนี้ใหญ่สุดแล้วแต่ตกมาเช้านี้ ขึ้นยังไงวะเนี่ย เจ็ดแปดขีด หรือว่าโลนี่แหละโอ้ยหลุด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  หลุดหลุด จะโดดเลย หลุดตอนยกขึ้นแหม อย่างดียังตะคุบทันครับ สุดเท่านั้น เอากระดีป่ะผมมีนะ มันมันกัดกระดี มันเบื่อเขียดแล้ว
ลงน้ำไปแล้ว
<laughs> ถ้ามีน้ำนะอดเมื่อกี้น้ำมันแห้งไง หลุดตอน โดนแล้วครับ ตัวแค่นี้ ตัวแค่นี้ก็เก็บ กัดกระเดจิ๋วไก่ชนครับผม สามจุดห้ากรัม กัดแล้ว กัดอยู่ใกล้ๆเนี่ยปลาขันเบ็ดเนี่ย มีแต่ตัวน้อยครับฝั่ง จะไปดูบ่อหน้าเหรอ
ครับ
พี่พี่จะไปบ่อหน้า แต่ตอตอเยอะนะบ่อหน้า
เออ
ให้ปลาบ่อนี้มันนี่ก่อนเพราะมันเริ่มแล้วเนี่ย ระแวงเบ็ดแล้ว
อืม มันเนี่ยมันเนี่ยไม่ไม่แรงหรอกกินของของพี่คนเดียว มันเนี่ยแรงแต่ที่นี่แต่เด็ก
มันไม่มันไม่มีสิทธิ์จะระแวงแล้วตอนเนี้ย เสร็จที่ที่หมดแล้ว
ได้ถึงกี่ตัวละยี่ยี่สิบตัวไหม
สิบสามสิบสามเมื่อกี้ได้ตัวหนึ่ง
พี่ล่ะ
ห้าตัว ห้าตัวบ่อนี้ได้สี่ตัวบ่อนี้ได้ตัว
ผมได้ตัววันนี้ห้าตัว ตัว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 ทอดดำเบ็ดเนี่ย
ผมได้ตัวเป็นโลตัวหนึ่งอยู่
ได้ตัวโลตัวหนึ่ง
ครับ ผมได้ตัวโลตัวหนึ่ง
คนละตัวได้ก่อน
เออผมเห็นมันจีบเลยพี่มันเลย นั่งทนเพื่อเอาเขียไปตีมันก็ไม่กัดเลย ตีไป เจ้าก็จีบเจ้าก็จีบขึ้นปากตัวนี้ไม่ไม่ไม่เล็กแน่ๆปากต้องกบ
เออ
เอาจนได้เลยเป็นไงโดน
ตื้อเอาใช่ไหม
ตีเอาจนได้ ต้องอยู่ริมตลิ่งไงพี่
เออ
ตีมันยาวตัวริมตลิ่งลากเดือกัดไม่ไม่มีเม็ดเลยนะ
เออ
กัดไม่มีเม็ดเลยกัด
กัดแปลกอะ
กัดปุ๊บแล้วก็วิ่งเลยเม็ดไม่ขึ้นเลยเพราะนึกว่าเกาะไอ้เกี่ยวข้างดำก็เลยลองวัดดู
เอาขาเล่นหน่อย
หัวหน้าสักสักว่ะ
อืม อีกแล้วเนี่ย กัดก็ดี สามจุดห้ากรัม เฮ้ยดิ
เอาคนเดียวมางัดเอางัดเอาเบิ่ง นี่ ดึงดึงเอาอยู่แจ๊เดียวนี่เนี่ย เออ
แบ่งเวตะวันเวตะวันก็ไม่เอา
คอยกัดกดถือจักเถื่อ เดี๋ยวพอเสียอยู่เขาเดี๋ยวจัดการใหม่ถ้าเป็นไซส์นี่ก็โอเคอยู่นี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 ่
เออ
เอ๊ะเนี่ยไซส์นี้แล้วพี่ดี
ครับ
ของผมตัวเลย
ตอนแรกมันดูเหมือนจะไม่กัดนะพี่
เออ กัดกระจอกกระแจกอะไรก็ไม่รู้
แล้ว ตี ตีตีไล่มาไล่มาเอ้าทำไมมันเงียบๆมันเหมือนไม่กัดพอยืนอยู่ตรงนี้สักพักหนึ่งเอาแล้วมาแล้ว
ไปตกอยู่มุมนู้นเฉยเลย
อ้าวใครได้ตัวใหญ่เนี่ย
ต้มเลย เดี๋ยวไปเอาของก่อน เดี๋ยวคัดเอานะ อืมหนูรู้ อ้วนอยู่ เย็นแล้วครับทุกคนต้องขอตัว กลับบ้านก่อนแล้วครับผม ส่งท้าย มาครับห้าโมงกว่าแล้วกลับบ้านกันดีกว่า วันนี้ได้ปลา สองกระชังเลย กระชังแรกเต็มแล้วครับกระชังนี้อีก สี่ตัว <laughs> กัดดีจัดเลย ใส่สองกระชังอะพี่ตะ กระชังนู้นเต็มมายกไม่ไหว <laughs> เอานี้มาเสริม ตัวไม่ใหญ่ครับแต่เยอะ <laughs> ผลงานปลารวม คนเดียวยี่สิบห้าตัวครับผม ยี่สิบห้าตัวเน้นๆเล็กบ้างใหญ่บ้างครับค้าๆกันไป